สวัสดีครับทุกผู้ชม การกลับมาโจมตีฉนวนกาซาของกองกำลัง IDF จากการเจรจาการแลกตัวประกันที่ล่มลง การโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มฮามาสหลายคนถูกสังหารครับ ท่ามกลางการประณามและร้องขอให้มีการหยุดยิง ในขณะที่กลุ่มกบฏฮูตีพยายามโจมตีอิสราเอลรวมถึงกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาในทะเลแดง การโจมตีเกิดขึ้นเป็นวันที่สองติดต่อกัน นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวว่า อิสราเอลได้ยอมรับข้อเสนอของสหรัฐอเมริกาที่จะปล่อยตัวประกันและขยายเวลาหยุดยิงออกไปเป็นการชั่วคราว แต่ฮามาสปฏิเสธข้อเสนอทุกข้อมาโดยตลอด เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สตีฟ วิตคอฟ ผู้แทนพิเศษของสหรัฐอเมริกาได้เสนอข้อเสนอในการประนีประนอม ซึ่งจะทำให้การหยุดยิงระยะแรก ขยายเวลาออกไปอีกหลายสัปดาห์ โดยแลกกับการปล่อยตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ ห้า คน แต่ทางอิสราเอลกล่าวว่า ข้อเสนอดังกล่าวถูกฮามาสปฏิเสธ ทางเลือกเดียวที่จะทำให้กลุ่มฮามาสกลับมาเจรจาคือการโจมตีฮามาสอีกครั้ง และเนทันยาฮูกล่าวว่า ต่อไปนี้การเจรจาใดๆจะอยู่ภายใต้การยิงเข้าไปในกาซา และหากกลุ่มฮามาสไม่ยอมรับการแลกตัวประกันกองกำลัง IDF จะเคลื่อนกำลังเข้าสู่กาซาอีกครั้ง โดยขณะนี้กองกำลัง IDF ได้เคลื่อนตัวปิดล้อมฉนวนกาซาทั้งหมด และแม้จะยังไม่มีการโจมตีทางภาคพื้นดิน แต่ก็มีการระดมยิงโดยปืนใหญ่ภาคพื้นดิน ปืนใหญ่จากเรือรบ การโจมตีทางอากาศจากเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบอาปาเช่ร่วมกับเครื่องบินรบและโดรน แถมยังมีการกดดันด้วยการปิดพรมแดนอียิปต์ ตัดน้ำ ตัดไฟ ตัดการสื่อสาร เรียกว่ากาซาตอนนี้กลายเป็นนรกอีกครั้งครับ หลังจากมีการหยุดยิงเป็นเวลา สอง เดือน ซึ่งการโจมตีทางอากาศดังกล่าวทำให้เหล่าผู้นำของกลุ่มฮามาสหลบหนีออกจากเมืองกาซาทางตอนเหนือไม่ทัน โดยนอกจากจะมีพลตรีบาสจัดอาบูสุลต่าน หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการกลางของกระทรวงมหาดไทยฮามาสเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศ ตามรายงานของสำนักข่าวอันฮาดัตของซาอุดิอาระเบีย ส่วนพลตรีมามุดอาบูวัตฟา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกาซาเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในกาซา โดยอาบูวัตฟาเป็นผู้รับผิดชอบความพยายามฟื้นฟูหน่วยพลเรือนของฮามาสในฉนวนกาซา นอกจากนี้ยังมีรองรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมฮามาส อาเมด ออฮัตตา ถูกสังหารในการโจมตีทางอากาศ อีกทั้งยังมีสมาชิกสภาการเมืองฮามาส อิสซาม อาดาลิส นายอาบู โอเบดา อาจามาซี และสมาชิกอีกหลายคนของกลุ่มฮามาส เสียชีวิตจากการโจมตีดังกล่าว ก็ยังมีรายงานครับว่า กองทัพอิสราเอลสังหารผู้นำกลุ่มฮามาส เอสซามดิบ อับดุล อันดาลิส และอาบูฮับซา โฆษกของเขา เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศเพิ่มเติม ยิฮัดอิสลามปาเลสไตน์ยืนยันอย่างเป็นทางการว่า โฆษกของกลุ่มก่อการร้ายที่มีชื่อเล่นว่าอาบูฮับซา ถูกสังหารจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในฉนวนกาซา ส่งผลให้ยอดชาวกาซาเสียชีวิตพุ่งขึ้นมากกว่า สี่ร้อยยี่สิบเก้า ราย รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลคัตกล่าวว่า อิสราเอลจะไม่ยุติการต่อสู้กับกลุ่มฮามาสจนกว่าจะสามารถส่งตัวประกันกลับคืนได้ทั้งหมด ฮามาสต้องตระหนักว่ากฎของเกมได้เปลี่ยนไปแล้ว และหากพวกเขาไม่ปล่อยตัวประกันทั้งหมดในทันที ประตูแห่งนรกจะเปิดออก และพวกเขาจะต้องเผชิญกับกองกำลังป้องกันอิสราเอลที่มีความเข้มแข็งเต็มที่ทั้งทางอากาศทางทะเลและทางบก จนกว่าจะถูกกำจัดทั้งหมด เขากล่าวระหว่างเยี่ยมชมฐานทัพอากาศเทลโนฟ เราจะไม่หยุดสู้จนกว่าตัวประกันทั้งหมดจะกลับบ้าน และภัยคุกคามต่อชาวใต้ทั้งหมดจะถูกกำจัด เขากล่าวเสริม ด้านปาเลสไตน์ได้ออกมาโทษการกลับมาโจมตีของกองกำลัง IDF อีกครั้งว่า เราประณามพฤติกรรมที่ไม่รับผิดชอบของกลุ่มฮามาส โฆษกประธานาธิบดีปาเลสไตน์ออกแถลงการประณามการโจมตีฉนวนกาซาของอิสราเอลด้วย โดยกล่าวว่า อิสราเอลกำลังก่อเหตุสังหารหมู่ประชาชนของเรา และเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศ กดดันให้อิสราเอลยุติการโจมตีดังกล่าว ซึ่งก็มีหลายชาติเรียกร้องให้อิสราเอลหยุดยิง รวมถึงตุรกีครับ อย่างไรก็ตาม ภายหลังจากมีการกลับมาโจมตีอีกครั้งเมื่อวันอังคารที่ สิบแปด มีนาคม อับเดลลาดิฟ อันกาโนอา โฆษกกลุ่มฮามาส กล่าวกับรอยเตอร์ครับว่า ฮามาสไม่ได้ปฏิเสธข้อเสนอของวิตคอฟเกี่ยวกับการขยายเวลาหยุดยิงชั่วคราว และในความเป็นจริงแล้ว ฮามาสมองเรื่องนี้เป็นแง่ดี กลุ่มฮามาสมีความสนใจที่จะดำเนินข้อตกลงต่อไป และฮามาสจะยังคงมีความยืดหยุ่น และมีทัศนคติเชิงบวกกับผู้ไกล่เกลี่ยเพื่อหยุดยั้งการรุกราน แต่ดูเหมือนความต้องการดังกล่าวจะสายเกินไปแล้วครับ เมื่อเนทันยาฮูประกาศว่า แม้จะมีการเจรจา แต่อิสราเอลก็จะไม่ทำการหยุดยิง ด้านกลุ่มกบฏฮูตี แม้ว่าจะถูกกดดันจากสหรัฐอเมริกา ด้วยการโจมตีทางอากาศอย่างหนักต่อเนื่องเป็นวันที่สี่ แต่พวกเขาก็ยังอุตส่าห์ยิงขีปนาวุธ ที่พวกเขาอ้างว่าเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก เข้าใส่อิสราเอลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการโจมตีครั้งแรกครับ จากกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน นับตั้งแต่ข้อตกลงหยุดยิง มีผลบังคับใช้ในฉนวนกาซาเมื่อสองเดือนก่อน กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลระบุว่า สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธดังกล่าวได้สำเร็จก่อนที่จะไปถึงชายแดนของอิสราเอล โดยยิงตกด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบแอโร่พิสัยไกลเหนือดินแดนซาอุดิอาระเบีย อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ผู้คนหลายพันคนวิ่งหนีไปยังที่หลบภัยโดยมีเสียงไซเรนดังขึ้นในหลายเมืองทั่วภาคใต้ของอิสราเอลรวมทั้งเบียเซบาและดิโมนา ด้านยายาซารีโฆษกกองทัพของกลุ่มกบฏฮูตีอ้างในเวลาสั้นๆหลังจากนั้นว่ากลุ่มกบฏได้โจมตีฐานทัพอากาศเนวาดิมในทะเลทรายเนเกฟ ด้วยขีปนาวุธปาเลสไตน์สองเขากล่าวเตือนว่าพวกเขาจะขยายระยะเป้าหมายในอิสราเอลต่อไปในอีกไม่กี่ชั่วโมงและไม่กี่วันข้างหน้าเว้นแต่ว่าอิสราเอลจะหยุดการโจมตีทางอากาศในฉนวนกาซาที่กำลังดำเนินอยู่เยเมนผู้นำประชาชนและกองทัพของประเทศ จะไม่นิ่งเฉยในขณะที่เห็นการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นกับประชาชนของเราในฉนวนกาซาซารีกล่าวในคำปราศัยทางโทรทัศน์ ด้านการโจมตีกลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Harry S. Truman Carrier Strike Group กลุ่มฮูตีอ้างครับว่าได้โจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนซึ่งทำให้การโจมตีครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ในรอบ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาในทะเลแดงทางตอนเหนือ เจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกากล่าวว่ากลุ่มฮูตียังคงสื่อสารเรื่องโกหกและข้อมูลบิดเบือนและเสริมว่า กลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่ากล่าวอ้างเท็จโดยลดทอนผลลัพธ์ของการโจมตีของเรา ขณะเดียวกันก็พูดเกินจริงเกี่ยวกับความสำเร็จของพวกเขา ก่อนหน้านี้พลโทอเล็กซัส กริงเควิส ของกองทัพอากาศสหรัฐกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเป็นเรื่องยากที่จะยืนยันการโจมตีกลุ่มฮูตีโดยกล่าวอ้างเนื่องจากกลุ่มกบฏพลาดเป้าหมายมากกว่าหนึ่งร้อยไมล์หรือหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรเรียกว่าขี้โม้แล้วยังยิงวืดเป็นวาอีกต่างหากครับ ด้านสื่อของกลุ่มฮูตีรายงานครับว่าการโจมตีครั้งใหม่ของสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นในเยเมนเมื่อวันจันทร์หลังจากมีผู้ออกมาประท้วงหลายหมื่นคน หลายคนโบกปืนไรเฟิลจู่โจมมีดสั้นหรือคัมภีร์กุรอานพร้อมตะโกนว่าอเมริกาจงพินาศอิสราเอลจงพินาศในกรุงซานา เมืองหลวงของเยเมนด้านกระทรวงกลาโหมสหรัฐกล่าวเมื่อวันจันทร์ว่า ได้โจมตีเป้าหมายสามสิบแห่งระหว่างปฏิบัติการที่กำลังดำเนินการอยู่ในเยเมนและให้คำมั่นว่าจะใช้กำลังสังหารอย่างท่วมท้นเพื่อฟื้นฟูเสรีภาพในการเดินเรือในทะเลแดงและอ่าวเอเดนในขณะที่กลุ่มกบฏฮูตีเรียกร้องให้มีการส่งความช่วยเหลือเข้าฉนวนกาซาโดยขู่จะโจมตีเรือบรรทุกสินค้าในทะเลแดงครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ